การศึกษาค่ะ
การศึกษาไม่ต้องพูด เพราะว่าสี่มาตลอด
สี่มาตลอดอ่า
เขาก็ดูภาพประกอบใหม่โนเกียก็นำนะตัวนี้นำโด่งแล้วนะนำโด่งเด็กคนอื่นและอันดับที่สี่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มีจิตสาธารณะต่อสังคมค่ะ
คือก็ช่วยเหลือ
อืมช่วยเหลือช่วยเหลือสังคมทั่วไป
เพื่อนเพื่อนช่วยเหลือสังคมทั่วไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
อ่าค่ะ
ค่ะ
อื
ช่วยเหลือทั่วไปนั่นแหละ ไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนหรืออยู่ที่บ้าน
ม
ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
คุณพ่อคุณแม่อะไรได้หมดเลยอันดับที่ห้าคุณธรรมตรงนี้ก็คืออะไร
อ่าค่ะค่ะ
ด้านสุขภาพร่างกายค่ะ
ยอมรับว่าเป็นคนแข็งแรง
อืม
ค่ะ
แข็งแรงนะ ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพ
ออกกำลังกาย ค่ะ
อืม อันนี้คุณคุณลักษณะห้าด้าน
ครบถ้วน คุณลักษณะห้าด้านที่น้องได้
อ่า เด็กเก่งแล้วไม่ต้องห่วงละ แต่บางคนเนี่ยเด็กเก่งบางคนก็มีแฝงไว้ด้วยความเห็นแก่ตัวนะ ไม่ยอมไปเสียสละอะไรไม่ไปกลัวเรียนไม่ผ่าน
มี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 แต่อย่างนี้แต่งี้ไม่ใช่ละดูแล้วนะเป็นมัคคุเทศก์เอยเป็นประธานเป็นชมรมอะไรเยอะแยะมากมาย
เรียนตกไม่ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะ ตอนนี้เราทราบว่า อ่า น้องเขาก็มีท่านผู้อุปถัมภ์อยู่นะ
อือหือ
เราลองมาฟังเสียงสักหน่อยดีไหม
ค่ะอ่ะ
ว่าท่านพูดถึงน้องโนเกียอย่างไรนะคะ
มีคนพูดถึงเขาด้วยเหรอ วันนี้องค์อินเทนอ่ะเอาลองดูลองดูลองดูอ่ะลองฟังเสียงเขาดูครับอ่ะลองฟังดูนะ
มี มี <laughs> อ่าลอง ลองฟังหน่อยค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆเรามีภาพด้วยใครที่ดูผ่านอินเทอร์เน็ตนะ
ค่ะ
นะเรามีภาพด้วยนะครับอ่ะเชิญครับ
ส่วนหลายคือน้องโนเกียเนาะเอาง่ายๆเนาะโนเกียคือ
นี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหม
เป็นเด็กที่ในสายตาของอาตมาภาพว่า หลังจากเลิกโรงเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วเสร็จก็ยังพาน้องๆในเยาวชนในบ้านเจดีย์ไปช่วยเปลวพัดวัด แล้วก็ไปทำเป็นมัคคุเทศก์น้อยเนาะก็คือได้กับวัดทางว้านี่ได้ประโยชน์ต่อบางครั้งนักท่องเที่ยวก็ได้สดมาร์กแอลก็ได้น้องโนเกียได้เป็นมัคคุเทศก์หรือว่าประเมินการโรงเรียนทุกครั้งอาตมาภาพก็ได้ ไปสนับสนุนให้แรงใจพ่อน้องโนเกียนี่เป็นเด็กที่ดีที่น่าส่งเสริมกับเด็กๆเยาวชนอื่นๆที่ยังโอกาสมีอยู่ให้ทำเป็นตัวอย่างอาตมาภาพขอฝากนี่ให้กับลูกๆน้องๆหลานๆที่หลายๆที่ยังมาได้ในการในเรียนนะอยากคือเหม็นน้องโนเกียนี่อาตมาภาพขอขอสนับสนุนกิจกรรมนี่บอกว่าที่ไหนนะก็คือที่เป็นพิจารณาโรงเรียนจุมปีเรียพรก็ได้เป็นกำลังใจทุกครั้งห้าหกเจ็ดครั้งนะก็คือน้องโนเกียนี่เป็นคนที่เก่งที่น่าผู้ใหญ่น่าส่งเสริมอาตมาภาพก็ขอยกย่องว่าน้องโนเกียนี่เป็นเด็กที่ดีอยู่ในสังคมอยู่ในศีลธรรมจริยธรรมที่มีความสามารถสูงพระธรรมภาวะมองในเรื่องส่วนตัวก็ขอเจริญพรเนาะ
เอ่อกราบสวัสดีนะเจ้า เจ้านางรัชนียาปอบโยน ก็เป็นคุณแม่ของน้องโนเกียนะเจ้าเนาะคือน้องเปิดก็ได้รับรางวัลได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทานเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามที่ผ่านมาคำว่านักเรียนพระราชทานก็คือเป็นกรรมที่สูงสุดเป็นสุดยอดของชีวิตก็บ่คิดว่าลูกสาวจะได้นะเจ้าเนาะรางวัลนี้ มันก็เป็นภาคความภาคความภาคภูมิใจของคุณแม่ที่ได้ เพราะว่า
ขอเจริญพรกับญาติโยม
อันนี้ก็คือท่านพระครูวิมลนันทยานเจ้าคณะตำบลดู่ใต้เขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดเจดีย์
อ่าฮะ ครับท่านก็พูดถึงน้องโนเกียเนาะอืม
อ่าที่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องโนเกียก่อนท่านท่านพระครูท่านแนะนำอะไรลูกบ้างลูกที่อยู่ที่ที่บ้านที่วัด
ก็ ก่อนที่จะ เป็นนักเรียนพระราชทาน ก่อนที่จะประเมิน ค่ะ ก็
อืม
แนะนำในเรื่องการนำเสนอผลงานค่ะ
อืม ค่ะ
อืมนี่คือนี่ใคร
คุณตา
นี่
คุณตาโอ้
<chuckles>
คุณตาเอาคุณตายังหนุ่มอยู่เลยนะฮะอยากเจอหน้าคุณพ่อจังเลย
คุณตา นี่มาศึกแต่เรายังทราบว่านะว่าน้องเขาเนี่ยเก่งหลายรูปแบบเขากล่าวสุนทรพจน์ก็ได้
อ๋อ นะหมายหมายถึงว่าความสามารถพิเศษมีอะไรบ้างอ่านความสามารถพิเศษก่อนมีอะไรบ้างลูก
ขอ อืม
เป็นมัคคุเทศก์
ไหนมีกระเทศ
อืม
น้อย
น้อยสอง
มัคคุเทศก์น้อย
กล่าวสุนทรพจน์
สาม
เล่นดนตรีพื้นเมืองสะล้อ
สล็อตสอซึงนี่ได้หมดอือหือได้อะไรอีก
ค่ะ
พอแล้วมั้งมันเยอะแล้วโนเกียเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้โนเกียลองกล่าววันใกล้ถึงวันแม่แล้วนะ
ใกล้ถึงวันแม่ให้ให้วันที่สิบสองสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
วันที่เท่าไหร่คะ ครับวันที่สิบสองสิงหาเนี่ย
ให้น้องโนเกียเนี่ยเป็นตัวแทนของน้องน้องลูกๆในจังหวัดน่าน
ลูกๆ กล่าวถึงคุณแม่
ให้กล่าวถึงคุณแม่
ให้โนเกียนึกถึงภาพของแม่ต๋อม
อืม
ค่ะ
คุณแม่ก็ชื่อต๋อมนะ
ชื่อแม่ต๋อมอ่ะ
คุณแม่รัชนิรัชนิยานะฮะอ่านึกถึงภาพแม่ต๋อมนะโนเกียกล่าวเลยลูกอ่า
อ่าแม่ต๋อม เพราะวันที่สิบสองสิงหาจะถึงวันแม่แล้วอ่า
จะถึงละอ่ะ
ค่ะ ก็สำหรับ คุณแม่นะคะ เป็นเสมือนผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่มีแต่คำว่าให้มาตลอด คุณแม่เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากค่ะ ที่ตั้งท้องเรามาตั้งแต่เก้าเดือน หญิงคนนี้มีแต่คำว่าให้มาตลอดเลยค่ะ คุณแม่ของหนู เป็นตัวอย่างที่ดีของหนูมาเสมอค่ะ มีความอดทนสูงมากในการทำงาน ถึงแม้จะลำบากตรากตรำมากแค่ไหนในการตากแดดกลางอยู่กลางแดดแต่ละวัน เพื่อหาเงินมาส่งให้ลูกเรียนค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่ได้เพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่าง แต่ก็สามารถหาทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูต้องการมาให้หนูได้ หนูมีวันนี้ก็เพราะแม่ค่ะ และใน ท้ายสุดนี้ก็มีกลอนค่ะ ซึ่งเป็นหนูเป็นผู้แต่งเอง และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ หญิงคนนี้มีแต่คำว่าให้ สุดบรรยายน้ำใจของเธอเหลือ ให้อ้อมกอดให้รักอย่างเหลือเฟือ เมื่อเราสุขเธอนั้นก็สุขใจ คอยดูแลห่วงใยไม่เหินห่าง เธอนั้นช่างเลิศล้ำพระคุณไหน ลูกทำผิดเธอยังยกโทษให้ ไม่มีใครเทียบได้แม่ฉันเอย
อืม
พี่หมอพูดก่อน
อัดอั้นตันใจก็ตันใจเหมือนกันนะ โอ้ก็ถือว่าถึงถึงไม่ได้เป็นแม่น้องโนเกีย แต่เราก็เป็นแพทย์แม่
อือหือ
ม้าศึกเป็นพ่อวันนี้ม้าศึกก็พูดไม่ค่อยออกแล้วอึ้งเลยนะ ก็เป็นอะไรที่ความรู้สึกที่น้องนะที่มีต่อคุณแม่ เขาบอกแม่เป็นแบบแผนที่ดีให้เขา
แม่ไม่ได้เลิศเลอนะ
ค่ะ ก็บอกว่าแม่ไม่ได้เลิศเลอ แต่แม่ทำได้ทุกอย่าง แม่ทนได้ทุกเรื่อง แม่หาให้ได้ทุกอย่างที่ลูกต้องการ
นี่คือแม่
อ่านะ
นิดเดียวโนเกีย
ก็ก็ขอให้น้องๆเนาะที่ฟังรายการของเราอยู่ก็เอาอ่าตัวอย่างที่ดีของน้องโนเกียนะคะนำปฏิบัติ
คำกรนี้แต่งออกจากใจด้วยนะครับ ฟังแล้วเหมือนอยากจะร้องไห้
อืมขอบตาร้อนเลย
โนเกียร้องโนเกียร้องเพลงนี้ได้ไหมแม่นี้มีบุญคุณไอ้สักท่อนเดียวเล็กๆได้ไหมเย็นๆให้กับแม่ฮะค่าน้ำนม
อ่ะลองดูซิลูกอ่ะ
เอานิดเดียว ได้ไหมแม่นี้มีบุญได้ไหมลูก
สักนิดนะ
อ่ะสักนิดหนึ่งลูกอ่ะ
นิดไหมอ่ะอือฮึ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
อืม
แม่เรา
เราเฝ้า
เราเฝ้าโอ
เฝ้า
โอ
ละเฮ
ละเห
กล่อม
กล่อมลูก
กล่อม
ลูกน้อยนอนเปล
น้อยนอนเปไม่
ไม่ห่าง
ไม่ห่าง
อย่างหันเห
หันเห
ไป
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 จน
จน
จนไก
ไก
ไกล
ล
ล
พอละ คืออยากจะบอกว่าเด็กคนนี้มีความสามารถเยอะแยะมากมาย คือจริงๆแล้วสามสิบนาทีตรงนี้
ค่ะ มันน้อยไป
น้อยสำหรับเด็กคนนี้นะ
อือฮึ
จึงมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เราอยากจะถามน้องเขาแต่ว่าด้วยด้วยด้วยในเรื่องของเวลาแล้วก็หลายๆสิ่งหลายอย่างมันมันไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ช่วงนี้ถ้ามีสายทางบ้านที่จะมาโทรพูดคุยให้กำลังใจน้องอ่ะสักสายหนึ่งก็ได้นะคะ
เอ่อ เหลือเวลาอีกห้านาทีสี่นาทีนะไม่เป็นไรนะฮะเออก็สามารถโทรมาเบอร์นี้ครับ เจ็ดเจ็ดสามเก้าสี่เก้า สวทน่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ช่วงในท้ายถามว่าโรงเรียนจุมปีนะที่โนเกียตั้งแต่ป .1 ถึงป .หก คุณครูใจร้ายมีไหม
มีเป็นบางคน
มีบ้าง มันก็มีมันก็มีครูที่ที่ใจร้ายกับใจดีนะพี่หมอนะเออ
อืม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามอย่างนี้ว่า อ่า ลูกเนี่ยชอบเนาะชอบ
เออชอบคุณครูที่ที่เข้มงวด
คุณครูหรือคนที่สอนสอนลูกแบบไหนอ่ะลองถามดูสิ
เออเล่าแบบไหนลูกอ่าอ่าอ่าในในความคิดหนูเนี่ยเออโนเกียอย่างงุ่นพะเนาพะนอยอย่างนี้หรือโนเกียอะไรอย่างเงี้ยเอาเธอชอบแบบไหนลูก
ชอบคุณครูที่เวลาสอนแล้วเป็นตัวของตัวเองค่ะ
อื
อืม
มพี่
สอนแล้วเข้าใจง่ายถึงแม้ว่าจะโหด
อืม
พี่หมอรู้ไหมว่าเด็กสมัยก่อนทำไมถึงเรียนหนังสือเก่ง
อ่า
เพราะว่าครูเขาจะต้องใช้ไม้เรียวสมัยก่อนนะสมัยผมเนี่ยโหครูตีได้นะพี่หมอนะ
อืม น้องเขาบอกว่าถึงจะโหดแต่ก็ชอบ
ใช่ก็มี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 หลักเกณฑ์ไงหลักเกณฑ์ไงถึงจะโหดได้แต่ว่าต้องมีหลักหลักเกณฑ์ในเรื่องของการสอนนะฮะเป็นตัวของตัวเองนะไม่ใช่อยู่ๆไม่รู้อะไรอะไรเงี้ย
อืม แสดง ว่าน้องเขาเป็นคนมีเหตุผลไง
อืม
นะคะถึงถึงจะโหดแต่ก็ชอบก็แสดงว่าคุณครูก็เคี่ยวเข็นเหมือนกันใช่ไหมลูก
ครับ
ค่ะ
อ่าเห็นไหม
อืม นะครับ คุณครูที่เป็นแบบอย่างโนเกียได้ดีที่สุดในโรงเรียนจุมปี จำชื่อคุณครูได้ไหม ชอบคุณครูคนนี้ที่สุดเลย
ชอบมากเป็นแบบอย่างและอยากตามแบบ
อาชอบมากๆคือว่าคือรู้ รู้ว่าโนเกียชอบทุกคนแหละ แต่ว่าเอาพิเศษสักคนหนึ่งอะ
ม้าศึก
ครับ
จะไม่ไม่ชอบได้ยังไงน้องเขาบอกอยากเป็นคุณครูอ่ะนี่คือแร่งบันดาลใจ
ใช มันก็มีคุณครูที่เป็นต้นแบบไง
อ่า
ตั้งแต่ ป. หนึ่ง ถึง ป. หก ที่โนเกียเขาดูพี่ดู
ค่ะ
เฮ้ย คุณครูคนนี้ โตขึ้นโนเกียจะต้องเป็นครูคนนี้ให้ได้
ครูให้ได้
มีไหมลูก คุณครูอะไร?
คุณครูสุดสาครจันทนาค่ะ
อืม
เป็นคุณครูประจำชั้นป
สุดสาคร
หกทับหนึ่งที่ที่หนูจบมาค่ะ
อื
ก็เวลาคุณ
ม
ครูสอนก็จะเป็นตัวของตัวเองค่ะ
อืม
อืม
สอนนักเรียนเข้าใจง่ายค่ะ
เออ นี่ก็คือการการให้ไง
อืม
เด็กก็จะรู้ แล้ว ว่า ว่าครูคนไหนสอนแล้ว แล้วรู้เรื่อง
ค่ะ
ครูบางคนก็สอนบางทีก็สอนจัง แต่ก็ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องมันมีนะเหมือนตอนที่เป็นนักเรียน
ฟังไม่รู้เรื่องอืม
เคยเป็นนักเรียนไหม?
เคยเป็นหลบหนี
<laughs> เป็น เคยหลบ
เออเพราะว่าเราเข้าใจไงว่าการที่น้องอยากเป็นครูเพราะมีแรงบันดาลใจต้องมีต้นแบบ
อา อืมต้องมีต้นแบบอืมนะครับอยากจะเป็น
อืมโดยเฉพาะเขาก็ได้แบบของแม่แม่นี่เป็นครูคนแรกของเขา
ครับ อืม
อ่า
อะ ช่วงท้ายขอให้โนเกียพูดถึงเพื่อน ๆ น้อง ๆ พี่ ๆ ที่เรียนหนังสือยังไม่เก่งเหมือนโนเกีย จะฝากอะไรถึงเพื่อน ๆ น้อง ๆ ที่อยู่ ที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ ในการดูหนังสือ ในการทำตัว อะ ให้เวลาโนเกียตรงนี้ประมาณสัก หนึ่ง นาทีครึ่ง เชิญเลยลูก
ค่ะก็สำหรับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ การที่จะเป็นคนดีไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียนเก่ง แต่ก็ ก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ เวลาถ้าเกิดว่าลูกไม่อยากเรียนพิเศษก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือ ตามจิตใต้สำนึกของเด็กค่ะว่าเราจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือเพื่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
เพื่อโตมาที่จะประกอบอาชีพที่สุจริต แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจค่ะ เป็นคนคนดีของสังคมของคุณพ่อคุณแม่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อื้อฮือ
สุดท้ายนี้ไหนๆก็แม่ก็ตามมาแล้วแล้วมีผู้อุปถัมภ์อีกท่านหนึ่งท่านอเนกเชิญคุณแม่กับท่านอเนกเข้ามาข้างใน
ให้คุณแม่กับคุณอเนกมามาหน่อยไหม มาโชว์ตัวหน่อยเออมาโชว์หน่อย
เข้ามาโชว์ตัวหน่อยถือว่าอยู่เบื้องหลังแล้วแม่นี่ก็ดูแลเป็นอย่างดีเลย
มาดูซิว่าคุณแม่แต่แต่ แต่ดูแล้วโนเกียเขาจะได้
ค่ะเราอ่า
เขาจะได้เขาจะได้คุณแม่ คุณแม่สวยนะเอ
อ่าฮะค่ะขออนุญาตผ่านกล้องเลยค่ะให้ผู้ชมท่านอ่าได้รู้จัก
อเขาเนี่ยคือ อา ๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่า เชิญคุณแม่ทักทายทั้ง เชิญคุณแม่ทักทายนะครับ เชิญ เชิญเลยครับ ครับ พี่อเนกครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญทักทายท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทางบ้านนิดหนึ่งครับ
เดี๋ยววันนี้เป็นความภูมิใจของของครอบครัวปอบโยนนะครับที่
ครับ อือ ๆ ๆ ๆๆ
ที่ได้ทำกิจกรรมดีๆ และก็ส่งเสริมน้องๆเยาวชนนะครับ ลูกๆหลานๆเนี่ยให้เป็นคนดีนะครับ
ครับ
คือในส่วนของผมคือเป็นสมาชิกเทศบาลตำบลดู่ใต้คือประสานนะครับเพื่อจะให้เด็กน้องโน
อาๆ ๆๆครับ ๆ
เกียนี่เป็นแบบอย่างกับ
อืม
เยาวชนรุ่นรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อืม อะ คุณแม่สักนิดหนึ่งครับ พูดถึงลูกสาวคนนี้นิดหนึ่งครับ เชิญครับ
น้องเปิ้นก็เป็นคนที่ว่าขออนุญาตอู้กำเมืองเนาะเจ้าเนาะ
อา ได้เลยครับ
เจ้า
เพราะว่าน้องเปิ้นก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมาแต่น้อยนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ยามน้อยจะบ่ บ่ชอบจะว่าจะเรียกร้องเอาของเล่นเหมือนน้องอ่อนทั่วไปนะเจ้าเปิ้นจะถามว่าแม่
อืม
อืม
แม่มีตังก่อล่าอยากได้อันนี้แม่นี่นะเจ้า
อืม
อืมๆ
เปิ้นจะเป็นคนที่ว่าเส้นขนานมาตลอด เปิ้นจะรู้ว่าเออแม่นี่มีความทุกข์ยากจะได้หาเงินหาทองมาเลี้ยงปี่กับน้องเปิ้นนี่นะเจ้า
อืม
อืมๆ
อืม
อะ ขอบคุณด้วย ช่วงท้าย ๆ น้องโนเกียจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสักนิดหนึ่งครับที่ดูแลตรงนี้ อา เชิญครับ
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอย่างมากเลยนะคะ ท่านแรกนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านค่ะ คุณ
สุรพล
สุรพลเทระสุ
เทียนสุขค่ะ
ค่ะ ท่านที่สองท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองน่าน คุณทวีศักดิ์ศรีหราชค่ะ ท่านที่สามปลัดเทศบาลเมืองน่าน คุณอมรรัตน์ยาแก้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกเทศบาลเมืองน่าน คุณทศพรชูพงษ์พันธ์ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ได้กล่าวถึงแล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงไปค่ะ
อ่า
ของเทศบาลเมืองน่านทุกคน
ค่ะ ค่ะตอนนี้เวลาเราหมดจริงๆนะมาสึกนะค่ะเราคงจะต้องขอ
ครับโอ้โฮท่านผอ. ยังไม่ได้ เดี๋ยว ผอ. โรงเรียนจุมปีนิดหนึ่งครับลูก
อ่า อ่าผอโรงเรียน
ค่ะท่านผอ.โรงเรียนจุมปีนะคะ
คุณ
คุณจรินแก้วอินแสง
ค่ะและ
อา
คุณครูทุกๆท่านนะที่สอนให้หนูเป็นคนดีและคนเก่งในวันนี้ได้ตลอดถึงคุณพ่อคุณแม่
อา นะไปร้องเรียน วันนี้เวลาหมด ครับ
ค่ะวันนี้เวลาเรา